สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมการเตรียมกระชังเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ก่อนอื่นก็จะพามาเก็บผักบุ้งจีนภายในบ้านสวนสุขเสมอของเราก่อนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นแปลงผักเดิมนะครับ ก็จะมีผักบุ้งจีนงอกขึ้นมาให้ใช้ประโยชน์เรื่อยๆนะครับ ส่วนกุ้งฝอยก็จะทำกับดักเอาอยู่ในสระของเราที่ได้ปล่อยไว้เมื่อปีกายนะครับ เขาขยายพันธุ์เยอะเลยนะ ได้ผักบุ้งมาแล้วก็มาล้างดินมาล้างเศษอะไรให้ออกให้สะอาดนะครับ เพื่อจะได้นำไปลงกระชังนะครับ เรียบร้อยแล้วก็นำมาทิ้งลงในกระชังได้เลยนะครับโยนให้ทั่วๆกระชังนะครับ ให้เขากระจายตัวก็จะได้ขยาย แล้วก็จะได้เป็นที่หลบของกุ้งฝอยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ดังพระจันทร์วันเพ็ญ